นะครับ1 2
ถ่ายทำที่บ้านพักอนามัย เชฟน้ำโขง เที่ยงนี้จะทำ ผัดไก่น้ำมันหอยให้แม่กิน มะเขือเทศมาก่อน5ลูก
1 2 3 4 5 6 7
เอา5ลูกลูกเอาลูกสีแดง
1 2 3 4 5โอเค5ลูก 1 2 3 4 5โอเค
ผ่าเหมือนเมื่อคืนนี้
ชิง ระวังนิ้ว นี่นะ เอาลงเลยเอาลงจานเลยเหรอ
ใส่จาน
ระวังนิ้วนะครับ นี่ เราก็ฝึกฝนกันฝึกใช้มีดมาแล้วนะครับ
เขียงก็แตกครึ่ง
พูดจะพูด ตอนนี้นะครับเราก็ได้หั่นมาแล้วนะครับ นี่ หั่น โอเคหั่นภาษาอะไรนะครับ
เชฟน้ำโขงอธิบายดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยเนี่ย
นี่นะครับเราก็จะหั่นเป็นครึ่งๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ
จากนั้นเอาหอมมา3ต้น
เอาหอม3ต้น 1เฮ้ย ปัง 2แล้วก็3
ทำยังไงทีนี้ตัดรากกับปลายมันทิ้ง
ตัดรากกับปลายมันทิ้ง นะครับ
ใส่ถุงขยะ
ตัดรากนะ ตัดรากตรงนี้เฮ้ย ตัดรากโอเค
ทิ้ง นี่ถุงขยะลูก
นี่นะครับ ก็วาง นี่นะครับ ตัดปลายมันทิ้งนะ
ว้ายตัดหลายแท้
นี่นะครับก็ตัดปลายมันทิ้ง นี่ ครับคือปลายมันนะครับ ทิ้งลงนะครับ แล้วก็ทำนี้นะครับนี่ ปลายมันก็มีนะครับอันนี้คือที่ที่หั่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่หั่นนะ ก็ต้องเอาอันนี้ออกก่อน โอเคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่ยังไม่หั่นนะครับ โอเค หั่น แล้วก็ หั่น เอาปลายมันนะครับมา โอเคโอเค โอเค โอเค นี่นะปลายมันเหลือหนึ่งเส้นนะครับปลายนะครับ นี่ก็ตัด
ไม่ต้องตัดออกเยอะขนาดนั้น โอ้ยมันเป็นตะเปลืองหอมเลยเนาะตัดปลายออกหลายกระดอกกระเดีย
นี่นะครับก็ตัดออกแล้วก็ใส่ถุงนะ
ไหนรากมันเอาทิ้งยังราก
ล่ะ
ซอยทีนี้ซอยใส่จาน
ซอยทุกอันเลยดีกว่า เฮ้ย เรียงแล้วก็ซอยนะ โอเคหั่น นี่นะครับ นี่นะครับซอย ไปอย่างนี้นะครับนี่ ก็จะได้
อย่ามันตกลงเขียงสิลูก
ตรงเขียง
อย่ามันตกออกจากเขียง หั่นแล้วมาใส่จานไว้เห็นไหม
เดี๋ยวค่อยเอาใส่พร้อม จะใส่พร้อมกันเลย หั่น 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 โอเคเสร็จแล้ว เก็บอันนี้เข้าก่อน นี่นะคะ จะกินแบบดิบๆเลยเหรอวะเดียว ครับแล้วก็
ยางรอกระทะเดือดก่อนลูก
โอเคนะครับ ก็ต้อง
เอาใส่หอม ทีนี้มีดไม่ได้ใช้แล้วทีนี้เอามีดกับเขียงเอาขยับออกไปมีดกับเขียง เอาไปทั้งชุดเลยลูก ถาดรองด้วย
อันเนี้ย
ถาดออกให้หมดเลย ทีนี้คน ให้มันทั่วกระทะ เอาหนังไก่มาทอดก่อนมาลูก คนให้มันทั่วจะไม่ติดกระทะน้ำมัน
โอ้ เต็มเลย โอ้กระเด็น
จากนั้น เอาเนื้อไก่ที่เราเตรียมหมักไว้แล้ว เทลงให้หมดเลย
ไป หนึ่ง
คนลูกคนเนี่ย
ต้น
คนให้มันทั่วๆ
โอ้
คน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  ทำไม่ดีทำไม่ดี
ขยับไกลๆหน่อย
คนคนมันจะติดกระทะ คนแรงๆคนแรงๆ ข้างล่างคนให้มันติดอันไหนมันติดขยับขยับคนคน
โอ้กระเด็นใส่
ครับคนนี้ดีลูก นั่นแหละ คนให้มันติดกระทะ พลิกไปพลิกมาด้วย มันไม่ใช่ที่นั่งอย่านั่ง เอาออกมันไม่ใช่ที่นั่ง เอารีบคนแล้วมันจะไหม้ คนแรงคนแรง คนต่อ
มัน กระเด็นใส่
มันก็กระเด็นในธรรมดาลูก คนคนเดี๋ยวมันก็หาย
ไอ้บอลธรรมดามันเจ็บนะ
เอาคนให้มันทั่ว นั่นแหละ ใกล้จะสุกแล้ว คนคนลูกคนไปเรื่อย คนมันทั่ว
หอมนะ แม่หอมนะ
คนไปเรื่อยๆลูกคนไปเรื่อย
น่าจะเมื่อยแขนแล้วเนี่ย
ครับก็สลับข้างลูก คนคนคน
ควันขึ้นเลยแม่ ควันมันช่วยอะไรเนี่ย
หืม
มันช่วยอะไรควันอ่ะ
ควันไม่ได้ช่วยลูก
มันไม่ได้ช่วยเหรอ
ครับ
มันช่วยให้ร้อน
มันทำให้ร้อนมันได้ช่วยให้ร้อน คนคนคน ให้มันสุกเท่าๆกัน
มันเริ่มกระเด็นแล้วนะเนี่ยพ่อเดียว
ครับมันเลิกกระเด็นแล้วลูกน้ำมันหายแล้วไงครับ คนคนคน เดี๋ยวจะแห้งติดกระทะเอาคนที่ลูก ครับคนอย่างนั้นแหละโคเล่โคเล่ รอไก่สุกก่อน
ใช้น้ำมันเปลืองมาก เจ้าหยิบแมงออกแล้วล่ะ
ครับ อันนั้นที่มันอยู่ข้างบนซอยคนให้มันลงไปข้างล่าง คนลงไปคนลงไป เอา จานหอมจานมะเขือเทศเทลงนะ เทลงไปเลยลูก คนคนคนเนี่ย ไปแล้วกินไหม้แล้ว คนคนคน
เดี๋ยวปิดปลั๊กทำไม
ให้ไฟมันอ่อนครับ คนคนคน เขี่ยลงเห็นไหมเขี่ยลงเขี่ยลงให้มันกองกัน เขี่ยลงไปเขี่ยลงไปให้มันกองกัน เขี่ยลงไป เขี่ยลงให้หมด อะไรที่อยู่ข้างบนเขี่ยลงไป เอาทัพพีกดลงไปลูกกดเนื้อไก่ทัพพีกดเนื้อไก่ นั่นแหละ
ร้อน
ร้อนครับ
แต่นิดเดียวก็ร้อนแล้วหนูก็บอกอะ
จากนั้น ตักใส่จาน แล้วฝีมือเชฟน้ำโขง ผัดไก่น้ำมันหอยให้แม่กินวันนี้ โอ้ยเชฟขี้มูกเกือด
ก็เดี๋ยวจะตั้งชื่ออย่างนี้เหรอเชฟขี้มูกเกิด จะตั้งชื่อใหม่
ตักก็ดีลูกอย่าให้มัน ไหล
ผมได้ทำอาหาร2 วันแล้วนะเนี่ย
ครับ ตักทำไม
มีอะไรให้ผมเขี่ยไหมล่ะ
ตักขึ้นมาเลยลูก ตักขึ้นมาเลยนั่นแหละ ตักขึ้นมาเลยครับ
อ๋อมันตักได้อย่างนี้วะ เฮ้ย นั่น มีอะไรให้เขี่ยไหมผมบอกอะ
ก็มือไงลูกมือเขี่ยได้อยู่มันไม่ร้อนมันหายร้อนละ อ่ะ ขวดขวดขวด เอานิ้วเขี่ยเข้าไปนะ
พอแล้วได้ไหมเดียว
ครับ
โอเค
เรียบร้อย ทีนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปเสิร์ฟแม่ได้เลย เรียกแม่มากินข้าว เชฟขี้มูกกืดเชฟน้ำโขงโอ้ เรียบร้อย